สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนวิธีการสร้างแบบผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ก็มีสอนตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างแบบเลยค่ะนะคะ ก็เมื่อเราสร้างแบบเนี่ยชิ้นแรกเราจะสร้างแบบนี้นะคะ ก็คือใช้สร้างก็เป็นการสร้างแบบแบบหน้าหลังเท่ากันนะคะ แต่คำว่าผ้าถุงป้ายเปิดอ่ะ เราจะต้องตัดชิ้นหน้ามีสองชิ้น เมื่อเราสร้างแบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะก๊อปออกมาค่ะ วิธีการก๊อปก็มีสอนนะคะ ว่าก๊อปอย่างไรนะเมื่อก๊อปออกมาแล้วเราก็จะได้เป็นแม่แบบของชิ้นหน้าต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังไปนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ผ้าถุงแบบนี้มานะคะ ที่เราก๊อปออกมา ก็เป็นไซส์ที่หน้าท้องและสะโพกเท่ากันนะคะะมาดูวิธีการหาสะโพกและหาหน้าท้องว่าควรทำอย่างไรนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีสอนตั้งแต่ขั้นตอนการวางผ้าตัดนะคะ ว่าผ้าถุงป้ายเปิดควรตัดชิ้นไหนก่อนหลัง แล้วก็ตัดอย่างไรนะคะ แล้วผ้าที่เหลือป้ายของเราเน่ะควรที่การที่เราจะเหลือป้ายได้ขนาดนี้ เราควรวางแบบไหนนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ชิ้นป้ายของเขาจะเป็นแบบนี้ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ แบบที่จะสร้างกันนะคะ ก็เป็นเอวแปดสิบห้าเซนค่ะ เราจะสร้างเป็นหลักเซนนะคะ สะโพกและหน้าท้องใหญ่เท่ากันค่ะ เก้าสิบเก้าเซนค่ะ สะโพกและหน้าท้องใหญ่เท่ากัน อ่า เราจะบวกสามเซนนะคะ บวกเผื่อหลวมสามเซนค่ะ ทั้งสะโพกและหน้าท้องนะคะ เอวอ่ะ ถ้าเป็นนิ้วอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นิ้วครึ่งค่ะ แปดสิบห้า เซนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเช็คเอวเราจะเช็คเป็นนิ้วนะคะ แต่เวลาเราสร้างเราจะสร้างเป็นหลักเซนค่ะ เรามาเริ่มต้นกันสร้างกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้าตัวนี้นะคะ ที่อ้อยจะตัดเย็บเองที่ร้านค่ะ เป็นสีนี้นะ นี่เป็นป้ายเปิดนะคะ ขีดเส้นเอวมาก่อนค่ะ จากเส้นเอวลงมา ยี่สิบ เซน แบ่งครึ่ง สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก จากเส้นเอววัดลงมา ยี่สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก ขีดตรงถึงกันค่ะ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะมาวัดความยาวค่ะ ความยาวผ้าถุงตัวนี้อยู่ที่ สามสิบหก รวมขอบนะคะ เราจะมีขอบโค้ง หนึ่ง นิ้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างแบบเราจะตัดไป หนึ่ง นิ้ว ก็เท่ากับเลือก ก็เท่ากับเหลือ สามสิบห้า ค่ะ เหลือ สามสิบห้า นิ้วนะคะ เอาวัดมาค่ะ จากเส้นเอววัดลงมา สามสิบห้า นิ้วค่ะ ขีดเส้นชายค่ะ อ่า เราจะมาหาสะโพกกันค่ะ สะโพก เก้าสิบเก้า บวก สาม เราจะมาหาสะโพกกันนะคะ เก้าสิบเก้า บวก สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง หาร สี่ เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่ะ เราใช้ตัวเลขนี้นะคะ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่ะ วัดเข้ามา จากเส้นสะโพกวัดเข้ามา ยี่สิบห้าจุดห้า ค่ะ เราสร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวเลขนี้เลยทั้งหน้าหลังค่ะ อ่า เส้นสะโพกวัดเข้ามา ยี่สิบห้าจุดห้า เส้นเอวก็ ยี่สิบห้าจุดห้า เส้นชายก็ ยี่สิบห้าจุดห้า อ่ะ ตรงนี้ขีดตรงไม่ถึงกัน เราก็เอาจุดหนึ่งเพื่อให้ขีดตรงถึงกันได้ ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วหลังจากนั้นสี่จุดที่เราขีดไว้เนี่ย ขีดตรงถึงกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ตัดเส้นชายก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะนะ เราตัดกระดาษออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดให้เหลือกระดาษน้อยๆหน่อย เรามาหา เรามาหา เอวกันค่ะ เอวแปดสิบห้าเซนนะคะ เอวแปดสิบห้าเซนหารสี่ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ค่ะ นี่นะคะ ใช้ตัวเลขนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า วัดเข้ามาค่ะ จากเส้นเอวนี่นะคะ วัดเข้ามา เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่ากลางหน้าค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ได้เส้นนี้ อ่ะ ทีนี้เราจะเอาเกล็ดสักประมาณ สองเซนครึ่งค่ะ สองเซนครึ่งนะคะ นี่ได้จุดนี้ค่ะ เราจะเหลือโค้งสะโพกอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าสะโพกและหน้าท้องอย่างที่ว่าบอกว่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเราโค้งเอวที่เหลือเนี่ย เราจะต้องไม่นี่เขานะคะ เราจะต้องไม่กินตรงนี้เขา เพราะว่าเดี๋ยวเขาคับค่ะ ลองโค้งดูนะคะว่าได้ไหม ได้อยู่ค่ะ ได้นะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งมาผ่านมาแบบนี้เนี่ย คือไม่ให้กินตรงหน้าท้องนั่นเอง เพราะว่าเขาเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาหาตำแหน่งของเกล็ดค่ะ จากเส้นโค้งวัดมาที่เส้นกลางหน้านี่ได้เท่าไหร่แบ่งครึ่ง ตรงนี้แหละจะเป็นตำแหน่งของเกล็ดตรงกลางค่ะ อ่าหลังจากนั้นก็ขีดตั้งฉากค่ะ เอาเกล็ดยาว สิบสอง เซนนะคะ วัดเข้าออกฝั่งละ หนึ่งจุดสองห้า รวมกันเป็นสองเซนครึ่งเท่ากับที่เราบวกไว้ตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ เกล็ดตรงนี้บวกไว้เท่าไหร่เราก็มาทำเกล็ดตรงนี้ค่ะ ถ้าเราบวกไว้สองเซนเราก็ทำตรงนี้สองเซน ตัวนี้บวกไว้สองเซนครึ่งเราก็ทำสองเซนครึ่ง ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาหาเส้นเกล็ดเอว เกล็ดเอวกัน หลังจากนั้นเราจะมาวัดเช็คเอว แต่ก่อนเช็คเอวเราจะต้องมีเส้นเก็บเอวก่อนค่ะ เพื่อเพราะว่าเส้นนี้ใช้ไม่ได้เขาจะทื่อเกินไป ข้างหน้าลงหนึ่งเซน ข้างหลังลงเซนครึ่ง ข้างหลังจะต่ำกว่าครึ่งเซนนะคะ ข้างหลังจะต่ำกว่าหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็พับเกล็ดค่ะ แล้วก็ขีดโค้งมา ขีดโค้งมาตามที่เราติ๊กไว้เนี่ย นี่ค่ะอ่ะเส้นบนคือชิ้นหน้า เส้นล่างคือชิ้นหลังเนี่ยล่างเขาจะต่ำกว่า นะคะอ่าหลังจากนั้นเราจะมาวัดเช็คเอวค่ะ เช็คเอวให้ได้เอวจริง แปดสิบห้าเซน ถ้าเป็นนิ้วก็คือ สามสิบสามครึ่ง วัดตรงนี้ให้ได้ สามสิบสี่ครึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะทำขอบโค้ง ขอบโค้งข้างล่างจะใหญ่กว่านะคะ อ่ะ สามสี่ครึ่งนะคะ อันนี้นะคะ เราวัดเช็คเอวนะคะ ชิ้นหน้า แปดนิ้วครึ่ง แปดนิ้วครึ่งมาต่อค่ะ มาต่อกับชิ้นล่างนะคะ ก็คือชิ้นหลังนะ มาต่อกับเส้นล่างนะคะ ก็คือชิ้นหลังนะ ได้ สิบเจ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียด สิบเจ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ อย่างก็ไปอีกเท่าหนึ่ง เพราะว่าเราวัดแค่สองส่วน เราหาไว้สี่ส่วน ก็จะได้แล้วค่ะนะคะ ได้สามสี่ครึ่งแล้วค่ะนะคะ ก็คือสรุปและเอวตรงนี้ได้ค่ะ ได้พอดีนะ ไม่ต้องปรับอะไร แต่ถ้าเขาขาดเกินแล้วก็เนี่ยโค้งตรงนี้เข้า เข้าออกนะคะ นี่ ถ้าตรงนี้ขาดเราก็เพิ่ม ถ้าตรงนี้ ถ้าตรงนี้ขาดเราก็เพิ่ม ถ้าตรงนี้เกินเราก็ขีดเข้านะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ การหาเอวเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะดูเส้นสอบกันนะคะ อ่ะ หมุนก่อนนะ เส้นสอบชายของผ้าถุงป้ายเปิดเนี่ย เขาจะมากกว่าป้ายทบ ป้ายทบเนี่ยจะสามเซน แต่ป้ายเปิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้า ห้าหกเซน อ้อยเอาห้าเซนก่อนนะ เพราะว่ามองดูเขาจะไอ้นี่ ถ้าเกิดว่าหกเซนมันมองดูศอกมากเกินไป ต้องดูความ balance ของสะโพกด้วยนะคะ นี่ อ่ะ ได้ห้าหรือหกเซนค่ะนะคะ แล้วแต่ตัวเลขเลยนะ คือใช้ได้สองตัวเลขเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราขีดพุ่งไปที่ชิ้นหน้า หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงขึ้นไปที่ตรงหน้าตรงสะโพกค่ะนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราเห็นว่าสะโพกเขามองดูป่องๆหรืออะไรเราก็ขีดกินได้หน่อยหนึ่งนะ นี่ เป็นนี้ให้เส้นเขาเรียวๆแต่นี่ก็พอดีค่ะ ไม่ได้กินนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยเวลาเราตัดเราก็ตัดเส้นนี้นะ เส้นในค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าการขีดชายศอกทำให้ผ้าถุงของเรามันมองดูทรงสวยนะคะ คือเขาจะไม่มองดูบานนั่นเองนะ ตัดเลยค่ะ เราจะใช้ชิ้นนี้ไปก๊อปเป็นชิ้นหน้าเต็มนะคะ ถ้าเราทำป้ายเปิดเราต้องก๊อปหน้าเต็มเพื่อให้วางตัดได้ง่ายนะคะ นี่ตัดมาได้เลยตามเส้นเดิมเลย เพราะเราเช็คแล้ว อ่า หลังจากนั้นเราก็ตัดเส้นบนค่ะ เส้นชิ้นหน้าก่อนนะคะ ก็จะเอาชิ้นนี้ไปวางก๊อปเป็นชิ้นหน้านะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูตำแหน่งของการย้ายเกล็ดค่ะ ย้ายเกล็ดเบี่ยงสำหรับป้ายนะคะ ใช้กระดาษที่เหลือนี่แหละจ้ะ พอไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอไหม ใช้กระดาษที่เหลือเนี่ยนะคะ มาวางค่ะนะคะกรีดเขาให้เรียบค่ะ ถ้ามองดูยับยับเราก็กรีดให้สันทบเขาตรงนี้ให้เรียบเลยนะคะ ก่อนที่เราจะก๊อปนะ หลังจากนั้นเราก็วางไปค่ะ กัดเข็มหมุดค่ะ กัดเส้นสันทบนี่ให้ตรงเลยนะคะ ไม่ให้เกินไม่ให้ขาดนะ เมื่อเรากัดเสร็จแล้วเราก็ก๊อปเส้นเอวลงไปค่ะ นี่นะคะ เส้นเอวลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กตรงนี้ตรงสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ไว้ค่ะ แล้วก็กิ้งเกล็ดลงไป กิ้งลงไปนะคะ เส้นกลางด้วยได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็กิ้งเส้นชายค่ะ อ่าเราตัดตรงนี้เราแต่ยังไม่ตัดไม่ต้องตัดเส้นจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งอ่ะตรงนี้เราตัดเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราพับกระดาษดีแล้วนะคะเนี่ยจะตัดไปเลยนะ เพราะกระดาษอันนี้เขาจะนิ่มกว่ากระดาษที่เป็นที่เป็นแบบว่าสีสีขาวนะคะ ถ้าใช้เองที่ร้านว่าจะใช้สีนี้ค่ะ แต่ถ้าทำขายว่าจะใช้อีกแบบนึงเขาจะแข็งมากกว่านี้ แต่เวลาเราตัดอ่ะเขาจะไม่ค่อยตรงแบบแบบกระดาษสีค่ะ นี่ตัดชายเลยนะคะ เมื่อเราได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนแกะออกได้ เมื่อเราเราก๊อปออกมาแล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่เราทำเป็นเส้นล่างของชิ้นเนี้ย ชิ้นเนี้ยเราจะเป็นชิ้นทบหลังค่ะ นี่นะคะ ทบหลังนะ เราจะเอาไว้วางตัดหลัง ทบหลังนะคะ ก็คือหลังจะไม่มีรอยต่อนั่นเอง เราก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดเส้นเอวเลยค่ะ ให้เหลือแต่เส้นล่างอย่างเดียวค่ะ เส้นบนเราก๊อปลงมาแล้วนะ เราไม่ใช้แล้วค่ะ เส้นบนสำหรับแพทเทิร์นตัวนี้นะ เราตัดทิ้งไปเลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องงงเวลาเรากิ้งนะคะ นี่เป็นชิ้นหลังไปเลยค่ะ อันนี้เป็นหลังนะ นี่จ้ะ ได้แล้วทีนี้เราจะมาอ่ะคลี่ออกมาค่ะ หลังจากนั้นก็แกะออกมาค่ะแผ่ออกมานะเป็นก๊อกเต็มแล้วเราก็แผ่ออกมา เส้นสะโพกใหญ่ที่เราติ๊กไว้หัวท้ายเมื่อขีดตรงถึงกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ได้แล้วสะโพกใหญ่อันนี้สะโพกเล็กนะคะ ที่เราติ๊กไว้เราก็ขีดตรง ตรงนี้เส้นกลางที่เป็นสันทบที่เรากรีดคมๆไว้นะคะที่เป็นกระดาษคมๆอ่ะเราก็นี่ค่ะ ขีดตรงมาแบบนี้ก่อนเป็นเส้นกลางค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะ นี่ค่ะอ่ะหลังจากนั้นเราจะมาตัวนี้เราต้องดูก่อนนะว่าป้ายอะไรตัวนี้ขวาทับซ้ายเพราะฉะนั้นด้านขวาจะเป็นด้านใหญ่นะคะเราจะย้ายเกล็ดฝั่งนี้นะแต่ด้านนี้เกล็ดฝั่งนี้ที่เราก๊อปมา ที่เราก๊อปมาอันนี้ก็คืออยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ อยู่ตำแหน่งเดิมค่ะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าตรงตำแหน่งของอันเนี้ยเดี๋ยวอ้อยจะใช้ ดินสอขีดนะคะอันนี้ก็ใช้เหมือนกันแต่จะไม่ใช้ในชิ้นโชว์จะถูกใช้ในชิ้นล่างชิ้นที่เป็นป้ายด้านในนะคะอันนี้นะก็คือเนี่ยอันเนี้ยคือตำแหน่งเดียวกันนะที่อ้อยก๊อปมา แต่เราจะไม่ถูกใช้ในชิ้นนอกนะคะเราจะถูกใช้ที่เป็นชิ้นในอ่ะทีนี้เราจะมาย้ายก่อนค่ะย้ายเส้นนอกนะวัดถัดออกมาสองเซนครึ่งค่ะเท่ากับที่เราทำเก็บไว้ตรงนี้นะถัดออกมาพอถัดออกมาสองเซนครึ่งแล้วก็แบ่งอ่ะ หนึ่งจุดสองห้า ได้เส้นนี้ค่ะ ขีดมาค่ะอ่ะเกล็ดยาวสิบสองเซนเหมือนกันนะคะเท่ากัน กับเส้นนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยคือการย้ายตำแหน่งนะคะเพื่อให้ป้ายของเราออกมาข้างสะโพกมากขึ้นหลังนั้นเราก็เอาตรงนี้ค่ะ เนี่ยชายเนี่ย ชายเนี่ยแปะเข้ามาเลยได้ตรงไหน เราก็ขีดตรงค่ะ หรือว่าใครจะวัดแบบนี้ก็ได้จากกลางหน้ามาที่ตรงปลายเกล็ดเท่าไหร่ ตรงชายวัดออกมาเท่ากันก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะแบบนี้นะ เท่าไหร่สี่นิ้วสี่นิ้วห้าแปดอ่ะสี่นิ้วห้าแปดตรงนี้ นี่ค่ะอ่ะเราก็ขีดผ่านไปได้ค่ะ เอ๊ะได้ไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย ห้านิ้วห้าแปดนะคะอ่ะอันนี้ก็ห้านิ้วห้าแปดนะคะ ได้เส้นนี้ค่ะ เราก็ติ๊กออกมาค่ะ ได้แบบนี้นะก็คือเป็นเส้นกลางแบบนี้ค่ะ นี่แหละคือเส้นพับป้ายของเราพอป้ายปุ๊บเราต้องมีการเย็บล็อกเย็บล็อกอยู่ที่สิบเซนค่ะ เย็บล็อกอยู่ที่สิบนิ้วนะคะนี่เส้นเอวของเราอยู่ตรงนี้ สิบนิ้วอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเรามาพับเก็บเส้นเอวกันใหม่ค่ะนะคะตามเส้นเดิมของเรานะ อันนี้ก็ได้นะอ่ะขีดไปตามรอยของเดิมของเขาเนี่ยเพียงแต่ตรงนี้เราจะย้ายนิดหนึ่งนะคะเราก็มาพับเส้นนี้แทนนะคะ ก็มานี่ค่ะ นี่จ้าตัดออกมาเลยจ้ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เวลาเราตัดเราก็ใช้แพทเทิร์นอันนี้แหละตัดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ เพราะว่าป้ายเปิดเขาจะมีสองชิ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยเวลาเราวางตัดนะคะ เราก็วางตัดไปเนี่ยชิ้นที่เป็นป้าย ป้ายอันที่ว่าขวาทับซ้ายเราก็วางแค่นี้นะคะ วางแค่นี้นะนี่เราก็วางปกติ ตรงเนี้ยจะเหลือเท่าไหร่ก็หลังจากที่เราวางชิ้นชิ้นที่หนึ่งเราจะตัดชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะ ตัดชิ้นที่หนึ่งนะ ตัดหนึ่งนะคะ เป็นนี่ อันนี้ อันเนี้ยแล้วก็เป็นชิ้นที่เราตัดเต็มเนี่ย อันเนี้ยนะคะ คือเวลาเราวางตัดเราก็วางแบบนี้ แต่เผื่อตะเข็บแค่ คือตะเข็บด้านในอ่ะที่เป็นด้านในของเราอ่ะเนี่ยเดี๋ยวอ่ะพูดง่ายๆว่า ด้านเนี้ยคือเขาจะซ้อนอยู่นะคะ สมมุติว่านี่เป็นหน้านะที่เราก๊อปเต็มมาถึงนี่แล้วนะเนี่ยอันเนี้ยคือเขาจะซ้อนอยู่แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงด้านเนี้ยเราไม่ต้องเผื่อตะเข็บเราจะเผื่อด้านนี้แทน เพราะด้านเนี้ยเขาจะเป็นด้านที่จะมาต่อกับตะเข็บชิ้นหลังนั่นเองนะคะนี่อันนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะต้องมีการขีดเก็บค่ะ ขีดเพื่อให้ชายเขาเชิดขึ้นนะคะ วัดลงมาหกนิ้วครึ่งค่ะ อ่าแล้วก็เก็บใหญ่อยู่ที่ประมาณ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ วัดแบ่งครึ่งอ่ะนี่แบบนี้ แล้วก็เก็บแบบนี้ค่ะ เราจะทำเก็บแบบเพื่อเย็บเขาตรงนี้นะคะสำหรับชิ้นในนะสำหรับป้ายค่ะ เก็บยาวหกนิ้วครึ่ง นี่นะคะ ขีดมาแบบนี้ค่ะ นี่สำหรับสำหรับชิ้นที่เป็นด้านในนะอันเนี้ยเนี่ยเราจะต้องเย็บเก็บแบบนี้ค่ะ ขวางเขาไว้นะคะ นี่หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ค่ะ อ่า เขาจะเป็นด้านนี้เราเราวางตัดเราไม่ต้องเผื่อนะคะ คือวางตัดเป็นชิ้นที่สอง ตัดเนี่ยชิ้นเนี้ยตัดชั้นที่สอง ตัดที่สองนะคะ แต่เวลาป้ายอ่ะป้ายอย่างเงี้ยเวลาตัดป้ายอันที่สามอ่ะเรานี่เราวางพับแค่นี้ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองวางตัดให้ดูนะ เพราะว่าจะต้องตัดผ้าออกมาก่อนที่จะ ก่อนที่จะรีดกาวนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เรามีผ้าแบบนี้นะ นี่คือยาวมาเลยนะคะ เนี่ยสำหรับใครที่มือใหม่ดูได้เลยนะ อ้อยมีสอนไปเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน อ้าวเนี่ยผ้าก็ชิ้นใหญ่เนาะ นี่นะคะ เราจะดูว่าเราจะเอาชาย โอ้ชายเขาเนาะ ชายถ้าเราเกิดเราเอาอย่างเงี้ยมันกุดๆไปค่ะทุกคน เอาลงสักนิดหนึ่งนะ เอาลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยเอาลงเท่าไหร่ดีเนี่ย ทำไมชายน้อยจังเลย นี่ค่ะ เอาชายลงสักประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ เพื่อให้เพื่อให้ลายของเขาไม่กุดๆนะคะ นี่ค่ะ ขีดแบบนี้ ขีดยาวมาเลยค่ะ ขีดเส้นชายไว้ก่อน เนี่ยคือสอนตัดวาง นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราเราก็วางค่ะ วางนะคะ วางไปนี่ ตัดชิ้นหลังออกมาก่อนอย่างที่อ้อยบอกว่าตัดชิ้นที่หนึ่งนะคะ ตัดคร่าวๆนะคะ เรายังไม่ได้กิ้งจริง เราตัดเพื่อไปวางตัดผ้ากาวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะเราก็วัดจากชายเนี่ยนะคะ จากชายขึ้นมาที่เราติ๊กไว้เนี่ย วางไปแบบนี้ค่ะ เราก็วางอ่ะตรงนี้มันเหลือเยอะเกินไป แล้วก็อ่ะประหยัดผ้าหน่อย เข้ามาค่ะ นี่นะคะ อ่ะตรงนี้อีกหน่อยนึง อ่ะสักประมาณนิ้ว เหลือสักประมาณนิ้วกว่าๆนิดๆนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะชายแล้วก็เอาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้หินทับ หรือว่าใช้เข็มหมุดกัดคร่าวๆก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดค่ะ ตัดนะคะ อยู่ที่ประมาณสามกระเบียดค่ะ เผื่อไว้ก่อนนะ เผื่อเราไปรีดกาวแล้วเขาเกิดปัญหา นี่เราก็ตัดไปตามรูปนี่เลยค่ะ เนี่ยเผื่อตะเข็บไว้เยอะก่อน เผื่อเขารีดแล้วเกิดปัญหาบิดบิดเบี้ยวหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ เผื่อเรารีดแล้วเกิดปัญหาเราก็เผื่อเยอะไว้ก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวจะเปลืองเกินไป อ่าเมื่อได้ชิ้นที่หนึ่งแล้วเราจะมาตัดชิ้นที่สองค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะ วางแบบนี้นะคะ อย่างที่อ้อยบอกว่าเราก็วางแล้วใช้ชิ้นนี้แหละวางไปเลย นี่นะคะ เราวางแบบนี้ค่ะ แต่เราไม่ต้องเผื่อตะเข็บเยอะ เพราะว่าฝั่งนี้จะไม่มีตะเข็บ แต่อีกอันหนึ่งจะมีตะเข็บ อ้อยก็จะเอาสักประมาณ สักประมาณสามกระเบียดนะคะ เอานิดหนึ่งนี่ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเวลาไปวางตัดเราต้องแบ แต่เวลาเราวางตัดอันผ้ากาวเนี่ยเราวางอย่างนี้ไปก่อน เพื่อให้ตัดง่ายๆ แต่เวลาเรากิ้งเราจะต้องแบเขาออกนะคะ เอ๊ะทำไมเขาแลแบบไอ้นี่จังเลยเขาชายเท่ากันไหมเนี่ย อ่ะก็เท่ากันอยู่นะทำไมไอ้ขีดตรงนี้มันไม่นะ ไอ้ขีดตรงนี้ที่อ้อยทำไว้คือวางตัวอย่างที่ว่าผ้าถุงป้ายเปิดนั่นเอง อันนี้ตรงนี้ตัดไปเยอะกว่านะ นี่ถ้าตัวไม่ยาวมากเขาจะเหลือช่วงนี้ไว้ทำขอบได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสูงเกินไปก็ต้องกันผ้าไปทำขอบนะสำหรับข้างนะคะ นี่นะคะเอาแค่สามกระเบียดพอนะ เอาน้อยหน่อยน้อยกว่าชิ้นหลังเพราะว่าเราเราไม่ถูกใช้ทั้งสองฝั่งนั่นเอง นี่ค่ะวางตัดแค่นี้พอนะคะอ่ะได้แล้วชิ้นที่สองอันตอนทีนี้เราต้องมาออกเพราะว่าเราจะใช้แพทเทิร์นอันนี้แหละ ตัดเป็นชิ้นที่สามที่เหลือจะเหลือพับป้ายเท่าไหร่ก็เนี่ยแหละเป็นชิ้นที่สามเราก็พับตรงนี้เข้ามาค่ะเพราะเราจะตัดแค่ป้ายตรงนี้นะ นี่ค่ะเราก็วางแบบนี้ค่ะ นี่ป้ายเราก็จะเหลือได้เยอะอยู่นะตัวเนี้ย เนี่ยตัดไปเลยค่ะได้เยอะๆไปเลยจะได้ปิดบังกาวได้โอ้ เหลือเยอะอะ ทำไมเยอะขนาดนี้ โอ้ยเยอะไปเยอะไปนะ เยอะไปไหม อ้อยว่าเอาไว้ทำขอบอันโชว์อันดีกว่า เอาไว้ทำขอบเย็บกลับอันหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเพราะว่าขอบอันเนี้ยเวลาเราใช้เย็บกลับทั้งทั้งบนทั้งล่างอ่ะเขาจะชอบบิดอันนี้เราเอาไว้โชว์เป็นผ้าพื้นและอันเย็บกลับเราเอาอันนี้นะคะ เพราะว่าผ้าเราเยอะเราเราตัดไว้ไว้โค้งขอบอันหนึ่งนะโค้งขอบกลับมันจะได้ไม่เกิดปัญหานะคะเพราะว่าผ้าเขาเยอะไป หน้ากว้างนะคะผ้าตัวนี้อ่าทีนี้เราก็จะได้ป้ายอยู่ที่ประมาณเนี่ยแค่นี้พอแล้วค่ะเจ็ดแปดนิ้ว นี่พอแล้วนะนี่แค่นี้ค่ะ เนี่ยตัวนี้แหละจะเป็นชิ้นที่พับเข้าไปข้างในนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ กันผ้าไปละ พอดีผ้าเขามีเยอะไงก็เลยเอาไว้กันนี่เลยเอาทำขอบง่ายๆมันจะได้ไม่บิด นี่ขอบอันนี้เราก็เอาแค่โชว์พอนะคะเพราะว่าเราใช้อันนี้เย็บกลับเลยผ้าเขาเป็นแนวขวางอย่างเงี้ยเวลามันชอบบิดแต่ถ้าเราใช้อันแนวเนี้ยเย็บกลับอะผ้าเขาจะผิวมากกว่าค่ะนะคะแต่ถ้าใครไม่พออย่างเหลือป้ายน้อยอะเนี่ยป้ายที่ดีคือป้ายขนาดนี้กำลังดีค่ะนะคะแปดเก้านิ้วอะไรได้หมดนะ จ้ะแต่ถ้าเกิดบางคนเหลือสองนิ้วก็ได้นะ แต่การที่เราเหลือน้อยเราจะเห็นผ้ากาวเยอะนั่นเองนะคะตรงนี้เราก็ตัดเจียนเลยค่ะ เวลาไปวางผ้ากาวเราก็วางเอาเอาผ้าเนี่ยวางเข้าไปนะคะเอาชิ้นที่ผิดเนี่ยวาดลงไปที่ตรงกาวนะคะก็วางก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวอ้อยไปตัดผ้ากาวแล้วก็รีดค่ะส่วนขั้นตอนการวางผ้าการกลิ้งก็อ้อยมีสอนไปเยอะนะคะลองไปดูได้นะพอดี ทำแพทเทิร์นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็จะได้ดูรู้วิธีนั่นเองนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับอ้อยด้วยนะคะก็เป็นงานหน้าร้านที่อ้อยถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมกันนั่นเองค่ะนี่สดๆเลยนะคะวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด ปีหกหกเนี่ยค่ะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะที่อ้อยถ่ายทำซึ่งอากาศแบบฝนตกมากเลยค่ะ ค่ะก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ